วันนี้ทางทีมงานก็นำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง สวอนาคตไกลจ้างวานฆ่าแพทย์หญิงจุฬา หลังจากกรมราชทัณฑ์มีมติให้พักโทษผู้ต้องหาจำนวนกว่า 3,000 รายจากเรือนจำทั่วประเทศไทย นอกจากนายสรยุทธ สุทัศนจินดานักข่าวชื่อดังแห่งช่อง 3 ที่สื่อมวลชนให้ความสนใจแล้ว อีกหนึ่งบุคคลที่ถูกขังในคดีสำคัญและได้รับการพักโทษในครั้งนี้ด้วย คือนายสุขุมเชิดชื่นอายุ 66 ปีอดีตสมาชิกวุฒิสภาอนาคตไกล ซึ่งเป็นผู้ต้องขังในคดีความผิดฐานจ้างวานฆ่าแพทย์หญิงนิชลี มกราสารวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน กระทำผิดพรบอาวุธปืนปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม เรียกได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่โด่งดังคลึกโครมและอื้อฉาวในสังคมสมัยนั้นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดนายสุขุมได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำคลองเปรมในวันนี้ โดยมีเงื่อนไขต้องติดกำไล EM ติดตามตัว ซึ่งสื่อมวลชนของไทยก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ไม่น้อยเช่นกัน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วคดีฆาตกรรมแพทย์หญิงนิชลี มกราสารวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และยังเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมชั้นสูงอีกด้วย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2539 เวลาประมาณ 6 นาฬิกาในท้องที่สน.ห้วยขวางมีคนร้ายไม่ต่ำกว่า 3 คน ร่วมกันใช้อาวุธปืนสั้นออโตเมติกขนาด 11 มม. ไม่มีทะเบียนกระหน่ำยิงแพทย์หญิงนิชลีบริเวณศีรษะและลำตัวหลายแห่งรวมทั้งหมด 5 นัดจนถึงแก่ความตาย ขณะที่เธอขับรถเก๋งส่วนตัวไปทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาตามปกติ เนื่องจากเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจโดยเฉพาะเหยื่อฆาตกรรมเป็นถึงแพทย์หญิงคนดังในแวดวงไฮโซ เรื่องจึงร้อนไปถึงพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมตำรวจในเวลานั้น ต้องลงมากำกับดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง จึงมีคำสั่งลงมาให้ระดมชุดสืบสวนมือดีจากทั่วประเทศ เข้ามาร่วมคลี่คลายคดีนี้โดยเร็วที่สุด โดยการตรวจสอบประวัติมือปืนในพื้นที่กรุงเทพและใกล้เคียงทั้งหมดว่า เคยมีใครได้รับการติดต่อจ้างวานให้ฆ่าหมอนิชลีหรือไม่ โดยควบคู่ไปกับการหาชนวนเหตุขัดแย้งต่างๆอันนำมาสู่เหตุการณ์ฆาตกรรมในครั้งนั้น ภายในเวลาไม่นานนักตำรวจก็ได้เบาะแสจากสายข่าวว่าคำสั่งฆ่าแพทย์หญิงนิชลีไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ผู้บงการเคยติดต่อมือสังหารมาตั้งแต่ต้นปี 2539 แล้ว โดยจ้างวานให้จ่าสิบเอกเมตตาและนายมงคลร่วมกันลงมือฆ่าเหยื่อ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองตัดสินใจไม่รับงานฆ่าแพทย์หญิงคนนี้ เพราะรู้ดีว่าเหยื่อเป็นคนมีหน้ามีตาในแวดวงสังคมชั้นสูงน่าจะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าที่เสนอมาจึงปฏิเสธไม่รับงานครั้งนี้ และยังได้แนะนำมือปืนกลุ่มใหม่ให้กับผู้ว่าจ้างไปด้วย สำหรับคนในวงการมือปืนแล้วเขาทราบกันดีว่างานแบบนี้ใครรับใครไม่รับบ้าง ทำให้ผู้จ้างวานฆ่าติดต่อทีมสังหารชุดใหม่ตามคำแนะนำ จนนำมาสู่การตายของแพทย์หญิงนิชลีในที่สุด ซึ่งความคืบหน้าของคดีนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะหลังจากรู้ตัวมือปืน2คนแรกที่ไม่รับงานการสาวไปถึงตัวมือปืนก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เมื่อได้พยานหลักฐานชัดเจนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุมผู้ต้องหาได้รวมทั้งหมด5คนประกอบไปด้วยนายธนศักดิ์ยิ้มดีนายสราวุธชัยสิงห์นายชัชพัฒน์จิตตธนากรนายวิเชียรจิตตธนากร และนายสุขุมเชิดชื่นซึ่งดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวอันเป็นวุฒิสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้งชุดสุดท้ายในสมัยรัฐบาลนายบรรหารศิลปอาชาในขณะนั้น ซึ่งการจับตัวนักการเมืองทุกคนมองว่าคดีนี้จะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดู เพราะมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตกเป็นผู้ต้องหาส่วนเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายก็เป็นคนมีฐานะทางสังคม ทำให้สื่อมวลชนพากันจับตามองมากเป็นพิเศษ เพราะการที่จะจับกุมนายสุขุมซึ่งดำรงตำแหน่งสวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากมีเอกสิทธิ์คุ้มครองและวุฒิสภายังไม่อนุญาตให้ตำรวจดำเนินคดีต่อนายสุขุมอีก แต่เมื่อหลักฐานพยานทุกอย่างชี้มาที่นายสุขุม ทำให้เจ้าตัวหมดอิสรภาพในที่สุด แม้ทางญาติพี่น้องของนายสุขุมจะพยายามใช้หลักทรัพย์เป็นวงเงินสูงถึง30ล้านบาทในการขอประกันตัวออกมาสู้คดี แต่เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ทำให้นายสุขุมต้องพักค้างแรมในห้องขังสน.ห้วยขวางไปโดยปริยาย ทางด้านคดีความชุดสืบสวนมีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่พอสมควรจึงสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุและผู้จ้างวานได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ทว่าการสืบพยานหลักฐานเชื่อมโยงที่เป็นมูลเหตุแห่งการจ้างวานฆ่าแพทย์หญิงนิชลีกลับเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนอย่างมาก ซึ่งระหว่างทำการสืบสวนอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ยังพบว่าผู้ต้องหาคนสำคัญได้มีการวิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่ในการเมืองให้ช่วยเหลือ แต่สุดท้ายแล้วคนร้ายก็ไม่พ้นมือเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ดี และสามารถสรุปสำนวนคดีส่งอัยการฟ้องศาลได้ ซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ถูกกดดันจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะจากฝ่ายผู้เกี่ยวข้องกับผู้ตาย ทั้งสมาคมวิสัญญีแพทย์และสมาคมแพทย์ต่างๆล้วนออกมาขอความเป็นธรรมแทนแพทย์หญิงนิชลี สำหรับปมเหตุแห่งการจ้างวานฆ่าในครั้งนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความว่า นอกจากนายสุขุมจะเป็นสวอนาคตไกลแล้วเขายังเป็นชายหนุ่มรูปงามพราวเสน่ห์เป็นที่สนใจของวงการสาวสังคมชั้นสูง และยังเป็นนักธุรกิจระดับกลางซึ่งประกอบกิจการร้านอาหารและมีโครงการพัฒนาที่ดินหลายแห่ง และที่สำคัญมีคนร่ำลือกันว่าผู้ชายคนนี้ผันตัวเองขึ้นมามีฐานะร่ำรวยได้โดยการมีสัมพันธ์กับสองแม่ลูกสาวใหญ่ไฮโซซึ่งเป็นครอบครัวนักธุรกิจชื่อดังส่งวัตถุดิบให้โรงงานผลิตถุงมือยางไปยังประเทศเยอรมนีและประเทศอังกฤษ ก่อนจะส่งเสริมให้เขาได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ เส้นทางชีวิตของนายสุขุมถือว่าค่อนข้างสับสนพอสมควร ประวัติความเป็นมาของเขาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยทำงานค่อนข้างเลือนลางไม่มีแหล่งที่มาแน่ชัดไม่มีคำยืนยันหรือคำบอกเล่าจากนามบุคคลที่น่าเชื่อถือได้ ขนาดคนที่เคยรู้จักนายสุขุมมานานร่วม 20 ปี ยังปฏิเสธจะบอกเรื่องราวความเป็นมาของเขา ข่าวบางกระแสลือกันว่าเขาเคยเป็นจิ๊กโก๋หรือเป็นเด็กเกเรมาก่อนและเติบโตมาจากการเป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์ข้างถนนตรอกจันทร์ โดยมีแหล่งกำเนิดในครอบครัวไหหลำก่อนที่จะมาตั้งรกรากในย่านซอยเจริญกรุง 85 หลังจากนั้นได้มีโอกาสไปทำงานในบริษัทชิปปิ้ง ก่อนไปทำงานขุดทองที่ภาคใต้ในสมัยที่เหมืองแร่กำลังเฟื่องฟู จนมีเงินทุนกลับมาเปิดบริษัทขนส่งในกรุงเทพมหานคร ส่วนประวัติด้านการศึกษาของเขาก็ค่อนข้างสับสนเช่นเดียวกัน บางคนก็ว่าเขาเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามมีพ่อทำธุรกิจโรงเลื่อยก่อนจะเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ซึ่งข้อมูลค่อนข้างขัดแย้ง เพราะหลังจากนั้นเขาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศจนจบปริญญาตรีจากสิงคโปร์ ซึ่งบางแหล่งข่าวอ้างว่าเขาจบจากฮ่องกงและบางแหล่งก็บอกว่าเขาจบปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกา ส่วนคำบอกเล่าของเพื่อนของนายสุขุมที่เคยร่วมทำงานในบริษัทเล็กๆด้วยกันซึ่งปัจจุบันได้เลิกกิจการไปแล้ว โดยเพื่อนร่วมงานคนนี้ได้เล่าว่าพื้นเพเดิมของนายสุขุมเขาเป็นคนสมุทรสงครามเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านพ่อเป็นคนจีนมีอาชีพทำสวนมะนาว สมัยเป็นเด็กค่อนข้างยากลำบากต้องวิ่งเก็บมะนาวในสวนไปส่งตลาด ซึ่งในเวลาต่อมาบิดาขยับขยายอาชีพไปทำโรงเลื่อย ส่วนตัวของนายสุขุมหลังจบการศึกษาในเมืองไทยแล้วทางครอบครัวได้ส่งไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หลังเรียนจบเขาได้ไปเก็บประสบการณ์การทำงานก่อน โดยเริ่มทำงานนอกบริษัทด้วยการทำงานเกี่ยวกับชิปปิ้งที่ท่าเรือคลองเตย แต่จากการสอบถามผู้ที่มีพื้นเพอยู่ในจังหวัดสมุทรสงคราม ทั้งอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ข้าราชการนักหนังสือพิมพ์และนักธุรกิจเก่าแก่ของจังหวัดนี้ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้จักนายสุขุม และไม่รู้จักนายโชติเชิดชื่นซึ่งเป็นพ่อของเขาด้วย ส่วนบรรดากลุ่มนักธุรกิจโรงเลื่อยไม้เก่าแก่ในจังหวัดสมุทรสงครามก็กล่าวในท่วงทำนองเดียวกันว่า ในช่วงระยะเวลา 30-40 ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่รู้จักคนทำโรงเลื่อยที่ชื่อนายโชติเชิดชื่นมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามแม้ประวัติและแหล่งที่มาของเขาจะค่อนข้างซับซ้อนเรียงจับต้นจนปลายไม่ถูกแต่สำหรับประวัติตามที่ถูกบันทึกเอาไว้สมัยที่เขาเสนอต่อรัฐสภาในการอ้างเกียรติประวัติในการรับตำแหน่งสว ซึ่งเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติของเขาเพียงชิ้นเดียว โดยมีการบันทึกเอาไว้ว่าเขาเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2497 จบปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจจากประเทศสิงคโปร์มีอาชีพเป็นนักธุรกิจมีตำแหน่งเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ขนส่งสินค้าแห่งประเทศไทยที่สภาขนส่งสินค้าแห่งประเทศไทย ประสบการณ์เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีในปี 2538 และงานอดิเรกคือการเล่นกอล์ฟและแบดมินตัน แต่การตรวจสอบของผู้จัดรายสัปดาห์ไม่พบชื่อสภาองค์การนายจ้างผู้ขนส่งสินค้าแห่งประเทศไทยตามที่เขาอ้างว่าเป็นประธานและไม่มีใครรู้จักองค์กรนี้ ส่วนบันไดที่ทำให้นายสุขุมประสบความสำเร็จด้านธุรกิจนั้น หลังจากเจ้าตัวมีความสัมพันธ์กับสองแม่ลูกเศรษฐีไฮโซซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานผลิตถุงมือยางจึงได้รับการส่งเสริมทางด้านธุรกิจแบบก้าวกระโดดในช่วง10 ปีให้หลัง ซึ่งในเวลาต่อมานายสุขุมมีสัดส่วนการถือหุ้นถึง 50% ในธุรกิจโรงงานผลิตถุงมือยาง นอกจากนี้สองแม่ลูกเศรษฐีไฮโซยังมีการร่วมทุนทำธุรกิจอีกหลายอย่างกับนายสุขุม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนายแกละโดยคงสัดส่วนฝ่ายละ 50% เช่นเดิม และยังมีการร่วมทุนดำเนินกิจการโรงเรียนโลกเสรีอนุสรณ์โดยแบ่งเป็นผู้ถือหุ้น3กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มของฉลวยกับแพทย์หญิงนิชลี กลุ่มที่2คือกลุ่มของสุวลัยกับนายสุขุม และกลุ่มที่3คือกลุ่มของปิตถะกับแสงทอง เส้นทางสายธุรกิจของนายสุขุมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก นอกจากธุรกิจถุงมือยางที่ส่งออกไปต่างประเทศแล้วธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่ากำลังเฟื่องฟูอย่างมาก ซึ่งขณะนั้นนายสุขุมยังมีธุรกิจในมืออีกมากมายหลายอย่างที่ร่วมลงทุนกับตระกูลมักกะลาสารโดยเฉพาะธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เช่นโครงการชะอำรอยัลบีชโครงการพัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบุรี โดยนายสุขุมร่วมลงทุนกับฉลวยมักกะลาสารซึ่งเป็นแม่ของหมอนิชลี หรือโครงการรัชดารอยัลพาร์คสุขุมเชิดชื่นทาวเวอร์ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานสูง15ชั้นซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง การที่นายสุขุมก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจระดับพันล้านอย่างรวดเร็วถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยบุคลิกที่เป็นคนมั่นใจในตัวเองมีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวผู้คนและเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานกล้าได้กล้าเสีย แถมเป็นคนรวยน้ำใจและพร้อมที่จะจ่ายไม่อั้นหากเรื่องดังกล่าวนำมาซึ่งเป้าหมายที่เขาต้องการ เขายังมีนิสัยชอบให้ลูกน้องเอาใจ การใช้จ่ายเงินค่อนข้างมือเติบมีความเป็นเพลย์บอยอยู่ในตัวสูง มีเรื่องเล่ากันว่านายสุขุมเคยให้รางวัลนักร้องห้องอาหารเป็นพวงมาลัยคนเดียวถึง 300,000 บาท ความใฝ่ฝันของนายสุขุมอีกอย่างก็คือบทบาททางการเมืองเขาจึงสร้างฐานด้วยการเข้าไปคลุกคลีกับวงการไฮโซและกลุ่มการเมือง ซึ่งธุรกิจหนังสือพิมพ์มหาราชที่ใช้เงินทุนไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทนั่นคือเป้าหมายหนึ่งในการปูฐานไปสู่เส้นทางการเมืองตามแผนที่วางเอาไว้ในอนาคต จนกระทั่งได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาสมใจที่ต้องการ ส่วนชนวนเหตุการจ้างวานฆ่าแพทย์หญิงนิชลี ชุดสืบสวนมีข้อมูลว่า นายสุขุมมีความขัดแย้งทางธุรกิจกับรองศาสตราจารย์ฉลวยและหมอนิชลีที่กำลังตรวจสอบเรื่องการซื้อขายที่ดินในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทจนมีเรื่องฟ้องร้องทางแพ่งหลายคดีประกอบกับคนที่ได้รับการติดต่อให้ไปฆ่าหมอนิชลีครั้งแรกเบิกความยืนยันว่านายสุขุมเคยใช้จ้างวานให้ไปฆ่าหมอนิชลีในงานเลี้ยงครบรอบ50 ปีของโรงเรียนโรจน์เสรีอนุสรณ์แต่บุคคลทั้งสองไม่ได้รับงานนี้ และที่สำคัญที่สุดก่อนเกิดเหตุหมอนิชลีเคยพูดกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้ว่าหากตนเองเป็นอะไรไปให้เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายสุขุม จากข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหามาได้จึงนำมาสู่การจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นบ้านพักและสำนักงานของนายสุขุมแต่ก็ไม่พบพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับคดีนี้มากนัก แต่สำหรับบ้านของนายพิสิทธิ์ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการเงินของนายสุขุมเจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานเป็นอาวุธปืนรวม11กระบอกและกระสุนปืนรวมกันกว่าพันนัด ต่อมาวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2555 ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตนายสุขุมเชิดชื่นในความผิดฐานจ้างวานใช้และร่วมกันฆ่าแพทย์หญิงนิชลีมักกะลาสารอดีตวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ต่อมาภายหลังนายสุขุมได้กล่าวเพียงสั้นๆว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดหากกระทำจริงก็คงจะหลบหนีไปต่างประเทศแล้ว และหลังจากนี้จะปรึกษากับทนายความเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษภายใน 60 วัน ส่วนสาเหตุที่ศาลไม่ลดหย่อนโทษให้นายสุขุมนั้นเพราะนายสุขุมปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้เป็นผู้จ้างวานฆ่าหมอนิชลี เขาถูกคุมตัวส่งเข้าเรือนจำบางขวางในสภาพร่างกายและจิตใจที่เหนื่อยล้าไม่เหมือนสวหนุ่มไฟแรงในอดีตคล้ายกับคนที่กำลังสิ้นหวังชีวิตแทบพังทลาย รวมไปถึงธุรกิจพันล้านของเขาที่ต้องพังพินาศย่อยยับ หลังเขาถูกจับกุมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆรวมทั้งโครงการต่างๆมูลค่าหลายพันล้านต้องจบสิ้นเพราะคดีนี้ ถือเป็นการปิดฉากสวอนาคตไกลไปโดยปริยาย แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ปล่อยตัวนายสุขุมเชิดชื่นอดีตสมาชิกวุฒิสภา หลังจากมีการประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ มีมติพักการลงโทษของนายสุขุมและใส่กำไล EM เนื่องจากเหลือโทษน้อยกว่า 5 ปี ซึ่งเจ้าตัวจำคุกอยู่ในเรือนจำมาแล้ว1 ใน 3ของโทษทั้งหมด เพราะหลังจากนายสุขุมถูกศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2555 ก็ได้รับการลดโทษมาตามลำดับ ซึ่งโทษครั้งหลังสุดเหลือจำคุก 22 ปี 6 เดือน 20 วัน ซึ่งเจ้าตัวจำคุกมาแล้ว 17 ปี 2 เดือน 30 วัน เหลือโทษอีก 5 ปี จึงเข้าเงื่อนไขการพักโทษทำให้นายสุขุมกลับมามีอิสรภาพอีกครั้งในวัย 66 ปี พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ